เป็นไงมาแต่ไส
ผมก็มาในวันปวดหมดแล้ว
บ่สิไปหยัง
ที่ไปเบิ่งสวนยางผมไปบ่ฮอดผมเลยถอยกลับบ่มันเลี่ยนมันบ่ไหวแล้ว
ที่
นี่บ้านอยู่
อ๋อ
ทางรถอยู่ไกลๆนี่
ครับ
มันถอยมาเลยเคิงแล้วผมถอยมาผมบ่เข้าไปอีก มันลงรูปขึ้นรูปได้บัด มันมาตำเนี่ย มันขึ้นนั่นล่ะ
เอารถไถไปแล้วเอารถไถไปหลายเพิ่นไป
ของคนขึ้นแล้ว
รถไถอยู่ข้างหลัง
ผมจะกันอยู่ไปแนมไปแนมมา แต่คนก็เห็นหน้าว่ามันฟรี
มันจมลึกไหม
ไม่ลึกไม่ได้จม
นี่
มันฟรี
อ๋อ
เพียงแต่คนไปตำเนี่ยเฉยๆแล้วก็โยกโยก
มันฟรี
มันฟรีเนี่ยมันจะออกมาแล้วนี่
อ๋อ ไปดูก่อนดิ ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูก่อน
ผมว่าน่าจะได้อยู่หรอก มันลื่นมันเลยฟรี
พี่ชายขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูก่อนปะ
สองคนไปเลย ผมว่าน่าจะโอเคอยู่
ไป
นี่แหละเหมือนชื่อตีดนะ
ผมว่าจะถอย
เดี๋ยวไปดูหน่อยตกลงแกเดินมาขอความช่วยเหลือ อู้
หลังหลัง
รู้จักแกป่ะ
เซียนพระ
ฮะ ฮะ
เซียนพระบ้านกันรวย
อ๋อเศษพระ โอ้เศษพระต้องขอของดีแล้วนี่
นี่ไหม
นี่บ้านนี่รุ่ง ตรงนี้
นี่แหละไม่ใช่เข้านี่
นี่ป่ะ ตรงนี้ไหม ตรงนี้เลยนี่นี่แหละ ไหน เห็นป่ะ
นู่น
นู่นนู่น
เอารถไถมาดึงนิดดิ
ฮีดันถอยเลยไปดูก่อนขี่ไปดูก่อน
ดันไหวไหม มีหมาไหมล่ะ
มีดิ
หมากัดไหม
มันลื่นเฉยๆ เอา
เอา เห็นรถมาหนีเฉยเลยแทนที่จะเห่าโอ้ เอา
เอา เขาเอาเศษปูนนี่มาจากไหนวะ
ทุบบ้าน
ฮะ
ทุบบ้านตรงไหน
มาจากบ้านผมหรือเปล่า
ใช่
<laughs> โอ้ โอ้ยดันถอยก็น่าจะออกนะ โอ้ โอ้ ติดกระโปงวะนี่
โอ้ติดปกแล้ว
ลงไปดูก่อนให้มันลื่นเฉย จอดให้พ้น
ติดกระโปงแล้วรถมัน
ไป
นั่นเลยใช่ไหมโอ้ไม่ติดไม่ติด
มันลื่นเฉย
ลื่นลื่นลื่น
โยกโยกก็ได้แล้วนี่ โอ้เกก็ยังจะกล้าไปเนาะ ไม่ใช่โฟวินไหม
ไปแล้วแต่ถอยกลับมาคืน
ติดดิ อันนี้ไหมไม่มีฝีมือโยกไง
โอ้มันติดข้างหน้าดินี่
ฮะ
มันติดข้างหน้าดูมันลากไปจากนี่เลย ปีกนกอ่ะ
มันขึ้นหลุมแล้วเด็แต่มันมาปี
นั่นแหละมันติด นี่มันโกยดินจากนี่ไป
ไหน
เนี่ย โกยดินจากนี่ไปนี่
รถมันเตี้ยมันสงสัยไม่ตามคานหน้า
ติดปะ เอาลองขยับดูลง
ติดปีก
โยกดูดิไม่ใช่ นี่ลักษณะ
รถมันก็ไม่ได้ติดแต่มันตามคานหน้ามันขึ้นจากหลุมแล้วนะ
หลัก
นี่มันขึ้นจากหลุมนี้แหละผมถอยผมจะไม่ไปไง
เอาลองโยกดูสิ
ลองขยับ หน้า
มันดูดหรือเปล่าวะเนี่ยตัวนี้เราจะติด แหนบ
นั่นแหละลองขยับไปหน้าดู
ดินนี่ไม่น่าลื่นเท่าไหร่แล้ว
นั่นแหละมัน
ก็ดินมันทรายล้วน
ไม่ลื่นหรอนั่นแหละ
ผมก็ยังว่า
เอาแล้วนี่รอยเท่าไหร่
ผมไปถึงนู่นผมกลับครับผมถอยกลับมา
นี่ อ๋อ
ผ่านตรงนี้มาตีตรงนี้มันไม่ไปเอ็มซี
ไปถึงนู่นแล้ว
ผมไปถึงนู่นแล้ว
โอ้
เพราะว่าจะไปสวนนู่นโอ๊ยมันไม่ไหวแล้วนี่หรือกลับ
เดินหน้าดูก่อนครับ
โยกโยกเดินหน้าดู เออโยกโยกโยกเลย
มันว่าจะค่อยๆถอยไปเลยดันคนดันใช่ไหม
ฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
คนดันหน้าไงแต่มันผ่านตรงนี้ได้ตรงนู้นมันก็ไม่สูงไง
คนดันได้อยู่ คนดันได้อยู่
เออ มันน่าจะตามคานเลย
ไปบ่
ได้ครับสองคน
โอ้ยคนก็ไม่มีแรงเนาะ
เอา ครับผมว่าต้องสองนะ
เดี๋ยวลองดูลองดู
เนี่ยช่วยหน่อยเด็
ฮะ
เผื่อได้ เพราะอีกแรงหนึ่ง
ผมไม่มีแรงหรอกเจ็บขา
ไปเบาๆ
เดี๋ยวผมช่วยขยมอยู่นี่
ถอยเลย
เดี๋ยวโยกเดินหน้าดูดิ
มาหน้ามาหน้า
มันจะไม่จมเหรอมันจะไม่ฟรีเลยเฮีย
ฮะ
ข้างหน้ามันจะไม่จมเหรอมันฟรีเนาะ
ติดปีก
ติด
มันน่าจะติดปีกแหละ มันไม่น่ามีปัญหามันติดตัวนู่นน่ะ
ติดปีกนิดหนึ่ง
สองคนได้เยอะโทรมา สองคน
ใช่ไปรับมาไป
ติดปีกนิดหนึ่ง
ไม่ติดตัวนู่นน่ะ
มาสองคนเลยเด้อ
ขนาดถอยมามันยังมาได้นะผมผ่านมาหมดเลยนี่
มาสองคนเลยเอามาสองคนเลย
ผ่านมาจากนู่นมานี่มานี่มาตกตรงนี้
รับมาสองคนเลย
ผ่านมาได้มาเจอตรงนี้เอา
มันติดล้อหน้า
จะผ่านมานี่มันก็ไปได้มันดินมันอย่างนี้ ผมก็งงเหมือนกัน
ลูกคนที่ไหนนี่ ฮะผม
ลูกคนกลุ่มหลวงปู่ขาดไง
ฮะ
ผมก็บอดกลุ่มหลวงปู่ขาดไงกลุ่มใหญ่
อ๋อ จะไปดูสวนอยู่ตรงไหน
ส่วนที่สองส่วนที่สาม
ซื้อของใครไว้
ตะปอง ชื่อหน้ากีด
อ๋อซื้อหน้ากีด
ชื่อหน้ากีด กูนะ มีอันเดียวก็แจกพวกประธานไงประธาน
อ้าว ไหนคนมาช่วยล่ะ
หาเงินเข้าวัดไง
พี่ชายมากี่คนล่ะ คนเดียว
คืนมาน้าผม
ได้มาคนเดียว
เจ้าเป็นคนขับเหรอ
เอา
ผมจะเป็นคนเข็นช่วยอีกแล้ว
ไหนสามคนกับใคร
เดี๋ยวประมาณ
เอาลูกชายทำไมเดินมานะ
มันไม่ได้ตกหลุมหลุมก็ขึ้นมาได้
เดินมาแล้วมาลงตรงนี้
มันเปียกมาขับ
มาหมดเลยครับทีนี้นู่น จันชูเราน้อย
เดี๋ยวว่าทำอะไรเดี๋ยวเพื่อนอยู่นี่จะเขาแก้ไม่โค้อยู่นี่นี่สิยกรถกูไปอยู่นี่ เอาไม่โคมายกเลยนี่
ยกเลยแล้ว
บ่ฮู้ว่าสิมาทางบ่ดีบ่ใส่โฟวินมันว่า เดี๋ยวกูบอก ลูกใต้มันซื้อโฟวินนี่กูแล้วก็ได้ เมื่อไว้หลักขี้ตมหลายพวกแค่นี้ละแค่นี้ละแค่นี้ละเออ
แมคโครมาห่อแล้วแมคโครมาห่อแล้ว
โคมาฮอดแล้ว โคมาฮอดแล้วจะขับไปผมอยู่ซอยอีก แต่ทางนี้มันไปได้อยู่ดอกมันทางนี้
เอาขับไปลุงเจ้าขับมันละอู้
ฮะ
นอนคันนี่หว่า
เขาค่อยๆเนาะเขาบ่ต้องแห้งมันฟรีเนาะ
ไม่ต้องแรงครับ
นอน
แห้งมันฟรีนะ
ถอยเลย
หน้ามันกินน้าเลยนี่ มันแม่นดินเหนียวหมด
จันชูดันคนเดียวก็ขึ้นแล้ว
มันตัวนี้มันขึ้นได้มันขึ้นว่านี่ติดเนี่ยบ่
ติดแรงครับ ยก
ครับ
โอ้ ขึ้นวะ โอ้ สบาย
ไปแล้ว
โอ้
นั่นแหละมันไม่นั่นหรอกมันติดเนี่ยพอลงมาปุ๊บ
โอ้มันติดตัวนี้
เออมัน
ติดเครื่อง
กวนละ กวน ว่าแต่เวียมตู้ไอ้จ้า
กวนเชื่อตั้ง
ก็ใส่ไม้ นี่
เดี๋ยว เอากิ่งไม้ไปใส่ให้เขาก่อนมันจะว่าผม
ฮะ
มันแห้งมันก็ไม่มีอะไรเนาะ
เอาไร
ผ่านเนาะ
เอาอะไร
ไม่เอาไปใส่ให้เขานะเผื่อเขามาที่หลัง
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
เป็นไรดอกมัน
มันแห้งเนาะ
นั่นแล้ว
ครับ
บ้านเพื่อนบ้านใจกลัน
เอาค่าเหล้าค่าเหล้าเนาะกี่บาท
เอาดอก
ไม่ค่าทิ้งแดงก็ได้นะ
บอแล้วครับ
เอาดอก
เอาคนนี้ดีกว่า
บอ บอต้อง
ไม่ต้องไม่ได้หรอกคนละขวด
โอ้
คนชอบเนาะ
เอาก็เอาเงิน
บอต้อง บอต้องเมื่อ <laughs> บอต้อง บอต้อง
คนมีน้ำใจครับผมมาช่วยเข็นรถนิดหนึ่ง
ไม่ต้องไม่เอา
แกให้ เป็นสินน้ำใจ
ไม่เอาครับไม่เอา บอเอา
เดี๋ยวเย็นนี้ งาน ยังไม่ถึงเย็นเลยโทรแล้ว
อู้แกเดินไปหาคนมาไปหาแกเดินไปตั้งไกลเนาะ ไม่มีใครอยู่แถวนี้ดิ เดินไปถึงบ้านผมเลยอ่ะ ช่วยกันครับช่วยกัน
500
ตอนแรกว่าจะเอารถไถมาแล้วก็เลยมาดูสถานการณ์ก่อนนะ
02500 โทรมาจากกรุงเทพ
เอารถไถมาก็ยากอีกเนาะไม่มีที่มัดอีก
ไม่มีที่มัด
ก็เลยมาดูสถานการณ์โอ้3 คนก็ไหวแล้ว
มันติดไม้ถ้ามันไม่มีไม้มันไปแล้ว ใช่ไหม
ไป ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ